ตอนที่141กล้าดียังไงมารังแกพ่อของหนูโจโจโมแล้ว เมื่อได้ดอกเครนบินและถั่งเช่ามาแล้วโจโจมีความสุขมากและหนูน้อยก็ยังขอให้หลิวฮันชิวเตรียมยาสมุนไพรตัวอื่นไว้ให้เธอด้วย จากนั้นก็เดินไปขึ้นรถ หนูน้อยเพิ่งจะขึ้นไปนั่งบนรถได้ไม่นานมู่ซวนก็โทรเข้ามา เขาพูดกับหนูน้อยอย่างไม่อ้อมค้อมโจโจเรื่องที่เธอให้ฉันสืบเจอแล้วนะคนที่พ่อของเธอไปพบในวันนั้นเป็นคนที่เธอเองก็รู้จักเช่นกัน เมื่อได้ยินเช่นนั้นโจโจจึงถามด้วยความสงสัยเขาคือใครหรือ ใครรังแกพ่อของเธอ เธอคิดถึงผู้คนมากมายแต่ทว่ามู่ซวนกลับพูดชื่อที่ทำให้เธอต้องรู้สึกประหลาดใจเขาคนนั้นคือเพื่อนบ้านของครอบครัวเธอยังไงล่ะคนที่ชื่อเย่หลิงเฟิงเท่าที่ฉันรู้ตอนที่พ่อของเธอแยกจากเย่หลิงเฟิงในวันนั้นสีหน้าเขาดูแย่มาก เป็นลุงปากไม่ดีจริงๆหรือ โจโจชะงักไปครู่หนึ่งหนูน้อยไม่อยากจะเชื่อเรื่องที่เธอเพิ่งจะได้ยินมา แต่แล้วเธอก็นึกขึ้นได้ว่าวันนั้นที่ฉินเลี่ยพูดถึงเรื่องกำไลหยกเขาให้เธอเลือกระหว่างกำไลหยกกับอาจารย์ลุงถังชิง ในตอนนั้นหนูน้อยยังไม่เข้าใจแต่ถ้าหากเธอเพิ่มตัวแปรอย่างเย่หลิงเฟิงเข้ามาเรื่องนี้ก็ฟังดูจะสมเหตุสมผล เพราะคุณลุงปากไม่ดีอยากได้กำไลหยกชิ้นนั้นมาโดยตลอดและตอนนี้ในมือของเขาก็มีด็อกเครนบินและถั่งเช่าอยู่ซึ่งมันก็เป็นไปได้ที่เขาจะเอาเรื่องนี้มาต่อรองกับพ่อของเธอ ที่แท้ก็เป็นเขานี่เอง โจโจกำหมัดแน่นหนูน้อยรู้สึกผิดหวังอย่างบอกไม่ถูก เธอไม่คิดเลยว่าคนที่รังแกพ่อของเธอจะเป็นเขาไปได้ จริงสิก่อนหน้านี้พ่อบอกว่าจะไปรับสมุนไพรในอีก3 วันให้หลังซึ่งมันก็คือวันนี้ไม่ใช่หรือ เมื่อคิดได้ดังนี้โจโจก็รู้สึกร้อนใจและรีบบอกกับคนขับรถทันทีคุณลุงพวกเรารีบกลับบ้านกันเถอะ เธอจะไม่ยอมให้พ่อของเธอถูกรังแกอีกต่อไป แม้ว่าคนนั้นจะเป็นลุงปากไม่ดีหรือใครก็ตาม ห้ามมารังแกพ่อของเธอเด็ดขาด เมื่อเห็นคุณหนูเล็กร้อนใจขนาดนี้คนขับรถก็ไม่ได้ถามอะไรมากเขารีบเหยียบคันเร่งมุ่งหน้าตรงกลับไปยังคฤหาสน์ตระกูลฉินในทันที และทันทีที่รถหยุดโจโจก็ได้ยินเสียงคนกำลังต่อสู้กันดังมาจากข้างในใบหน้าของหนูน้อยตึงเครียดและรีบวิ่งลงจากรถแล้วใช้เท้าอ้วนๆเตะประตูให้เปิดออก ขณะนั้นฉากที่เธอเห็นตรงหน้าทำให้รู้ม่านตาของเธอหดลงเล็กน้อย เมื่อเธอเห็นว่าเย่หลิงเฟิงกำลังชกไปที่ฉินเลี่ยสีหน้าของโจโจก็เปลี่ยนไปในทันทีเธอวิ่งเข้าไปอย่างรวดเร็วแล้วดึงตัวฉินเลี่ยให้หลบด้วยมือแค่ข้างเดียวแล้วเตะขาไปทางเย่หลิงเฟิงพร้อมกับตะโกนด้วยความโมโหอย่ามารังแกพ่อของหนูนะ เดิมทีนั้นเธอเกิดมาพร้อมกับความแข็งแกร่งอย่างแปลกประหลาดอยู่แล้วประกอบกับตอนนี้เธอกำลังโมโหถึงขีดสุดเธอจึงเตะออกไปด้วยแรงทั้งหมดที่มีซึ่งแม้แต่เย่หลิงเฟิงก็ยังรับมันไว้ไม่ไหวเขาต้องเซถอยหลังไปหลายก้าวกว่าจะตั้งหลักได้ เขามองมาที่โจโจและสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย สิ่งเดียวที่เขาไม่ต้องการให้เกิดขึ้นที่สุดคือการที่โจโจมาเห็นภาพนี้ คิดไม่ถึงเลยว่าสุดท้ายหนูน้อยก็มาเห็นจนได้ เมื่อเห็นสายตาเย็นชาของเธอเย่หลิงเฟิงก็รู้สึกราวกับถูกใครบางคนบีบหัวใจของเขาเอาไว้มันเจ็บปวดจนเขาหายใจแทบไม่ออก ใบหน้าของเขาซีดลงทันที โจโจไม่ได้สนใจเขาหนูน้อยหันไปมองฉินเลี่ยและเห็นว่าใบหน้าของเขาถูกชกหนูน้อยก็ยิ่งรู้สึกเจ็บปวดใจทันใดนั้นร่างเล็กๆเกร็งตัวขึ้นมาเธอตวัดสายที่เย็นชามองไปทางเย่หลิงเฟิงแล้วถามด้วยความโมโหกล้าดียังไงมาทำร้ายพ่อของหนู หนูน้อยกัดฟันกรอดเสียงพูดของเธอราวกับจะลอดไรฟันออกมา เมื่อพูดจบร่างเล็กๆก็พุ่งเข้าใส่เย่หลิงเฟิง เย่หลิงเฟิงไม่ได้อยากจะทำร้ายหนูน้อยเขาจึงปล่อยให้เธอเตะต่อยเขาอยู่อย่างนั้น โจโจยังคงไม่มีท่าทีว่าจะหยุดแต่จู่ๆมือข้างหนึ่งของเธอก็ถูกใครบางคนคว้าเอาไว้จากนั้นทั้งตัวของหนูน้อยก็ถูกอุ้มเข้ามาไว้ในอ้อมแขน เมื่อสัมผัสได้ถึงกลิ่นที่คุ้นเคยร่างกายของโจโจก็อ่อนลงเธอเอนตัวพิงเขาอย่างเชื่อฟังมือน้อยๆเธอสัมผัสรอยช้ำที่หางตาของเขาทันใดนั้นน้ำตาก็ไหลอาบทั้งสองแก้มของหนูน้อยทันที ไม่ต้องร้องพ่อไม่ได้เป็นอะไรเมื่อเห็นหนูน้อยเป็นแบบนี้ฉินเลี่ยก็รู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมาในหัวใจเช่นกันเขาจูบหน้าผากของหนูน้อยพลางพูดปลอบใจเธอ เมื่อได้ยินเช่นนั้นโจโจก็ปล่อยโฮออกมาทันทีพ่อ หนูน้อยร้องไห้อย่างเจ็บปวดไม่ว่าใครที่ได้ยินต่างก็รู้สึกปวดใจไปตามๆกัน เย่หลิงเฟิงมองไปที่เธอเขาเม้มริมฝีปากแต่ทว่าสุดท้ายเขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา โจโจกอดฉินเลี่ยเอาไว้หนูน้อยเหลือบไปเห็นกล่องไม้ที่คุ้นเคยในมือของเขาทันใดนั้นเธอก็แย่งมันมาแล้วโยนไปทางเย่หลิงเฟิงพร้อมกับสบตาเขาอย่างเกรี้ยวกราดพวกเราไม่ต้องการกำไลหยกชิ้นนี้แล้ว เมื่อพูดจบพอนึกได้ว่าพ่อของเธอถูกรังแกเพราะกำไลหยกชิ้นนี้โจโจก็ยิ่งร้องไห้หนักเข้าไปใหญ่ หากไม่ใช่เป็นเพราะเธอบอกว่าชอบกำไลชิ้นนี้พ่อของเธอก็คงไม่ต้องมาถูกรังแก หากจะโทษต้องโทษว่าเป็นความผิดของเธอ เมื่อคิดเช่นนั้นโจโจก็ยิ่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างเสียใจฮือฮือหนูไม่อยากได้กำไลนั่นแล้วหนูต้องการพ่อต้องการให้พ่ออยู่ดีไม่ถูกใครรังแก ได้ยินเช่นนี้ฉินเลี่ยก็รู้สึกเศร้าใจเขาอุ้มโจโจไว้แล้วลูบหลังของเธอเบาๆเขาเหลือบมองเย่หลิงเฟิงก่อนที่จะหันหลังเดินจากไป เมื่อเห็นสองพ่อลูกเดินจากไปและเสียงร้องไห้ของหนูน้อยก็ค่อยๆจางหายไปเช่นกันแต่ทว่าเสียงนั้นมันกลับยังคงดังก้องอยู่ในหูของเย่หลิงเฟิงไม่ยอมหาย ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงร้องไห้ของหนูน้อยหัวใจของเขามักจะกระตุกวูบอยู่เสมอ ลูกพี่เฉินต้ามองเขาแล้วเรียกเบาๆด้วยสีหน้าที่ดูเป็นกังวล เขาเหลือบมองออกไปนอกประตูและถอนหายใจในใจนี่มันเรื่องอะไรกัน เห็นได้ชัดเลยว่าลูกพี่ของพวกเขาชอบโจโจมากแต่กำไลหยกชิ้นนี้เป็นของแทนใจของพี่สะใภ้เขาจะต้องเอามันกลับคืนมาให้ได้ และไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งที่ตอนแรกฉินเลี่ยรับปากแล้วว่าจะคืนกำไลหยกชิ้นนั้นให้แต่พอเขารับสายโทรศัพท์สายหนึ่งเขาก็กลับเปลี่ยนใจ ทั้งสองคนนี้ต่างเป็นคนหัวรั้นไม่มีใครยอมใครและสุดท้ายพวกเขาจึงได้ชกต่อยกัน เฮ้อ ขณะที่กำลังครุ่นคิดอยู่นั่นเจิ้งอยู่ก็เดินเข้ามาแล้วถามด้วยความสงสัยว่าลูกพี่ทำไมหนูน้อยถึงได้ร้องไห้อย่างน่าสงสารขนาดนั้นใครรังแกเธออย่างนั้นหรือ เฉินต้าถลึงตาใส่เขาเจ้าหมอนี่ถ้าพูดไม่เป็นก็ไม่ต้องพูด ผ่านไปแค่เสี้ยววินาทีจู่ๆเขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ปกติเขาจึงขมวดคิ้วพร้อมกับถามขึ้นนายรู้จักโจโจด้วยอย่างนั้นหรือ เขาเพิ่งจะกลับมาจากแอฟริกาไม่ใช่หรือเห็นวันๆเอาแต่เก็บตัวเล่นเกมอยู่ในห้องเขาจะรู้จักโจโจได้อย่างไร รู้จักสิเจิ้งอยู่ไม่ทันได้สังเกตเห็นความผิดปกติเลยเขาพยักหน้าและลูบใบหน้าของเขาพลางพูดอย่างมีความสุขลูกพี่ดูนี่สิ ตอนนี้หน้าผมขาวกว่าเดิมแล้วนะต้องขอบคุณยาของหนูน้อยคนนั้นตอนนี้ผมดูขาวผ่องจนเกือบจะเหมือนหลอดไฟแล้ว อ้อจริงสิเมื่อกี้นี้หนูน้อยบอกว่าอยากได้ดอกเครนบินกับถั่งเช่าผมก็เลยเอามันให้เธอไปไม่รู้ว่าไอ้คนใจร้ายคนไหนที่กล้าเอาสมุนไพรสองชนิดนี้มารังแกเด็กได้เฮอไอ้คนหน้าไม่อาย เมื่อได้ยินเขาพูดเช่นนี้ความโมโหของเฉินต้าก็พุ่งปรี๊ดขึ้นมาเขาอยากจะเข้าไปฉีกเนื้อของเจิ้งอยู่เป็นชิ้นๆที่แท้ก็เป็นเพราะฝีมือของเจ้าหมอนี่นี่เอง และเมื่อเห็นว่าเขายังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดพูดเฉินต้าก็เอามือกุมขมับเขาคงช่วยไอ้คนตาไม่มีแววคนนี้ไม่ได้แล้ว แววตาของเย่หลิงเฟิงเย็นเยียบลงสีหน้าของเขาดูเย็นชาจนแทบจะทำให้ห้องทั้งห้องกลายเป็นน้ำแข็ง เมื่อสัมผัสได้ถึงความผิดปกติบางอย่างเจิ้งอยู่ก็พูดด้วยเสียงสั่นเขารู้สึกสั่นสะท้านไปทั่วทั้งตัวอย่างบอกไม่ถูกลูกพี่ นี่มันอะไรกันทำไมลูกพี่ถึงมองเขาด้วยสายตาอาฆาตแบบนั้น แววตาของเย่หลิงเฟิงไม่มีความอบอุ่นหลงเหลืออยู่เลยเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่าแกรีบไสหัวกลับไปที่แอฟริกาซะและอย่ากลับมาอีกเลยตลอดชีวิต หลังจากที่พูดจบเขาก็เดินออกไปทันที เจิ้งอยู่ยืนอึ้งอยู่ตรงนั้นครู่ใหญ่จากนั้นถึงได้คร่ำครวญอ้อนวอนออกมาอย่านะลูกพี่ผมเพิ่งจะได้กลับมาเองผม ยังไม่ทันพูดจบเฉินต้าก็เข้ามาปิดปากและลากเขาออกไป อู้อู้เจิ้งอยู่เบิกตากว้างตวัดสายตามองไปยังเฉินต้าเพื่อบอกให้เขาปล่อยมือ แต่เฉินต้าไม่ยอมปล่อยเขาพูดเสียงแข็งว่าไอ้คนใจร้ายที่นายพูดถึงนั้นคือลูกพี่เอง อะไรนะเจิ้งอยู่ตกตะลึงและพูดไม่ออกไปชั่วขณะ เมื่อเห็นแบบนั้นเฉินต้าก็ปล่อยมือและมองขึ้นไปชั้นบนด้วยสีหน้าที่เป็นกังวล ที่ห้องนอนชั้นสอง เย่หลิงเฟิงนั่งอยู่บนเก้าอี้เขามองกำไลหยกในกล่องไม้ด้วยท่าทางเหม่อลอยเมื่อนึกถึงสายตาที่เย็นชาของโจโจเขาก็รู้สึกเศร้าและอึดอัดใจอย่างบอกไม่ถูก